สวัสดีวันพฤหัสนะครับ แล้วก็เป็นวันที่หนึ่งด้วย วันนี้วันหวยออกนะฮะมีเลขอะไรดีๆ ก็คอมเมนต์มาฝากผมด้วยนะครับเผื่อจะได้ช่วยๆกันตามนะอ่าเราเข้าสู่การอัปเดตเซตแต่จริงๆก็ไม่ต้องอัปเดตอะไร เพราะว่ามันยังคงวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้ก็ผ่านไปแล้วกันเนาะอ่าก็กรอบที่ให้ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะฮะจนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วิ่งอยู่ในกรอบนี้ เชื่อว่าจะเลือกทางบนนะครับเพราะว่ามันมาไหวนะครับ ก็น่าจะไปทะลุต่อโดยที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งหกหกศูนย์ แล้วก็ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับ ในคลิปนี้คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะฮะ ก่อนหน้านั้นก็ต้องไปดูหุ้นที่ติดสแกนของเมื่อวาน การบ้านเมื่อวานนะครับ มีอะไรบ้าง มีหุ้น Day Trade ตัวเคนเนี่ยบอกแล้วว่าอาจจะไม่มีจังหวะ day ก็ได้ แต่มันมีนะ แต่ในความที่ไม่มีจังหวะ day เนี่ยยังไงมันก็พักอยู่ดี ซึ่งมันก็พักโซนนี้ใช้เป็นการ run trend ต่อได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาเลย เอ เอ วี พักตัวไม่มีปัญหาครับ เบยังคงพักตัวอยู่ที่เดิม บี ดี เอ็ม เอส สวยงามมากครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใครตาม ดี ดับเบิลยู นี้น่าจะบวกกันสนั่นเลยนะฮะ ก็น่าสนใจแต่ว่าตัว บี ดี เอ็ม เอส มีความต้องเรียกว่าไง มันมีความช้าอยู่เนาะเออถ้าเกิดมา ดี ดับเบิลยู ก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของ time decay นะครับ ถ้าเข้ามาในจังหวะที่มันไม่ได้ไม่โดนจริงๆนะเออแต่ยังไงก็ตามก็เป็นขาขึ้นนะ ก็ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะแนวต้านก็จะอยู่ที่ สามสิบ บาทใกล้ๆนะครับ แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่ สามสิบห้า หุ้น บี ซี ยังคงพักตัวนะฮะ บี เอช ก็ยังคงพักตัวตัวนี้น่าสนใจ เพราะว่ามันยังคงพักตัวอยู่ไงเออมันยังมันยังไม่วิ่งนะฮะ ซี อาร์ ซี พักตัวครับ Index Living Mall พักตัวสวยนะเนี่ยแบบกำลังมาเลยนะฮะ เค ซี ซี นี้กระโดดฟบขึ้นไปแบบทะลุจักรวาลไปแล้วนะฮะ ก็คือบวกไป สิบสี่จุดเก้าสี่ ก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างน่าสนใจตอนแรกผมคิดว่าน่าจะมีการพักตัวโซนนี้แต่ไม่ได้ใจดีครับเขาเข้าไปเลยโดยที่แนวต้านก็เลขอ่า เก้าจุดสามศูนย์ นะฮะ ก็น่าจะไปถึงแหละถ้ามาแรงกันขนาดนี้ ตัว โอ ที โอ กลับตัวแล้วนะครับ เมื่อวานยังไม่ได้กลับตัว แต่บอกว่าเป็นลักษณะที่น่าจะเฝ้ารออ่าทีนี้ก็ จะได้ต้นทุนที่มันถูกลงเนาะมาชุดนี้ก็กลับตัวแล้วก็อยู่ที่ สิบสามจุดสอง กลับตัวก็ไปถึงแนวต้านนะฮะแนวต้านอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ Risk to Reward ค่อนข้างคุ้มค่าครับ สิบสี่จุดห้า Stop Loss ที่เดิมนะ สิบสองบาทจุดหนึ่งครับ หุ้นแพน บี ไม่มีอะไรยังคงอยู่ที่เดิมหุ้น Plus มีจังหวะบวกให้เห็นนะครับ บวกขึ้นไปช่วงนั้นก็ ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะ แล้วก็ลงมาปิดตรงนี้ถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่นะครับ ยังคงเป็นการพักตัวขึ้นได้อยู่ ต่อด้วยโปรเอ็นนะฮะยังคงอยู่ที่เดิมพักตัวแซมพักตัวที่เดิมครับไซเมดพักตัวที่เดิมสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ตัวซีสก็ยังคงพักตัวที่เดิมไอ้ซีสนี่ไม่ได้หวังอะไรแล้วล่ะเพราะว่าเขาพักตัวออกมายาวอยู่แล้วนะครับก็น่าจะพักตัวอย่างนี้ต่อไปก็มุมมองก็คิดว่ามันเป็นการพักตัวเพื่อหาจังหวะในการขึ้นต่อมาดูการบ้านของวันนี้นะครับเอาเป็นตัว ดี ดับเบิลยู มาให้ดูนะฮะก็คือตัว ซี บี จี ความน่าสนใจของ ซี บี จี นี่คือเปิดคอนะครับแต่ว่าเป็นคอระยะสั้นๆหรืออาจจะได้ run trend ก็ได้ตรงนี้ต้องรอดูหน้าเทรดต่อไปเพราะว่าไม่รู้ว่าหน้างานมันจะออกมาในลักษณะไงแต่ว่าไม่ไม่ว่าหน้างานจะออกมายังไงก็ตามนะครับมันก็ต้องเป็นจังหวะของการคออยู่ดีครับชุดนี้แต่ถ้าหลุดหนึ่งร้อยเมื่อไหร่ตรงนั้นก็ต้องยอมคืนไปโอเคนะครับมี เอ โอ ที แต่ เอ โอ ที เนี่ยต้องเป็นจังหวะยืนเจ็ดสิบสามบาทได้ถึงจะใส่ตามคอนะครับ เอ โอ ที สามารถออกได้สองหน้านะฮะก็คือทั้งคอแล้วก็พุทโดยที่ถ้าจะคอนะมันต้องยืนเจ็ดสิบสามได้ใน time frame ห้านาทีก็ได้ยืนเจ็ดสิบสามจะเป็นจังหวะคอนะครับแต่ถ้ายืนไม่ได้ นะเลขไม่ออกเจ็ดสิบสามแต่ออกเลขอื่นเนี่ยเป็นจังหวะ put ทั้งหมดนะฮะค่อนข้างน่าสนใจนะมันมันสามารถเล่นเป็น day trade ได้นะครับสำหรับ ดี ดับเบิลยู ของ เอ โอ ที ให้ติดตามดูแต่ผมไม่แน่ใจ เอ โอ ที มี put ไหมผมเช็คให้ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวแบบว่า อาจารย์มันไม่มี put นะอ่าดูนะมีนะครับอ่ามี เอ โอ ที put ด้วยก็ไปตามกันดูแล้วกันใครที่เช็คตารางไม่เป็นดู Time Decay ไม่เป็นอย่าเล่นโอเคไหมเตือนทุกคลิปนะครับถ้าเกิดอยากเล่นต้องศึกษาให้ดีก่อนนะถ้าเกิดใครอยากจะศึกษาเกี่ยวกับ ดี ดับเบิลยู นะครับอ่า Money Hero เรามี อีบุ๊กให้อ่านใครที่สนใจสามารถถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด Money Hero ตรงนี้ได้เลยอ่ะไปต่อนะฮะ หุ้น อี เอ ตัว อี เอ เนี่ยผมมองว่าน่าจะพักเพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะกับที่เป็น ดี ดับเบิลยู เนาะแต่ว่าถ้าเป็นหุ้นก็ลุ้นการ run trend ได้โดยที่แนวต้านของเขาก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับแปดสิบเจ็ดบาทแต่ว่าเราลุ้นการขึ้นไปยืนแล้วก็เบรกต่อไปอ่ะต่อนะฮะตัวอมนะอันนี้ต้องเรียกว่ามีโอกาสที่จะ อยู่ทรงเนี้ยแล้วก็หลุดกรอบได้แต่ว่าตัว stop loss มันไม่ได้ไกลก็เลยเอามาฝากให้ดูกันนะฮะนี่นะครับตัว stop loss จะอยู่ที่ สี่จุดสอง เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดสามารถยืนเหนือ สี่จุดห้า ได้เมื่อไหร่จุดนั้นก็จะเป็นจุดที่ run profit ไปได้ไกลๆเลยนะครับต่อด้วยหุ้น B นะฮะหุ้น B เป็นลักษณะของการพักตัวอยู่แต่ว่าหุ้น B ให้ระวังนิดนึงเพราะว่าตัวหุ้น B เนี่ยเป็นลักษณะของอ่าหุ้นต่ำบาทนะครับเออเวลาที่มันลงมาเนี่ยมันจะค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ อ่าถ้าเกิดใครเข้าไปเล่นเนาะก็ต้องวางเงินดีๆนะฮะ stop loss อยู่ที่ สี่สิบหก สตางค์โดยที่แนวต้านก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด สตางค์ต่อด้วยตัวแบมแบมยังคงพักตัวอยู่นะก็พักตัวมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่ามันยังคงมีความสวยอยู่มันยังมีความน่าสนใจอยู่มีที่สองแท่งตรงนี้นะครับก็คือแท่งของวันที่ยี่สิบสามเดือนแปดแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปดเขาเปิดต่ำทั้งสองแท่งแต่ทั้งสองแท่งนี้เป็นแท่งเขียวก็คือมันมีแรงซื้อกลับมาจนกลายเป็นปิดขึ้นไปสูงเพราะฉะนั้นผมมองว่ายังไงก็น่าสนใจน่าจะยังมีคนเอาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีโอกาสที่จะลุ้นเบรก สิบแปดจุดหก ได้ต่อด้วย บี แอล เอ ชุดนี้ถามว่าเฮ้ยพี่ครับมันเป็นหุ้นขาลงใช่ฮะตัวนี้มันเป็นหุ้นขาลงชัดเจนครับแต่ว่ามันใกล้ stop loss มากก็คือ stop loss อยู่ที่สามสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถเฝ้าดูได้นะเออถ้าเกิดไม่หลุดสามสิบห้าบาทเนี่ยมีจังหวะซื้อที่แบบ stop loss ช่องเดียวอะเออเห็นไหมหุ้นแบบ stop loss ช่องเดียวนะฮะสาม สามสิบห้าจุดสองห้าอะไรเงี้ยเออนะครับโดยที่แนวต้านถ้าเอาแบบไม่ไกลเลยนะก็สามสิบเจ็ดก็ได้หรือว่ามองที่สี่สิบก็ได้นะครับ ต่อด้วยตัว บี อาร์ ไอ บี อาร์ ไอ มีแรงซื้อกลับมาเรื่อยๆเวลาที่เขาลงไป test แนวรับที่สิบบาทก็มีแรงซื้อกลับทุกครั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นโซนนี้ถ้าเกิดไม่ได้มองแบบเออเนี่ย สิบจุดหก แพงไปไหมอาจจะมองแบบ สิบจุดหนึ่ง สิบจุดสอง ไปเลยนะครับโดยที่ถ้าเกิดจะเล่นกรอบแคบๆก็แนวต้าน สิบจุดแปด ไม่ไกลไม่ไกลแต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของการ run trend ก็สามารถที่จะ run ไปยาวๆได้นะแนวต้านก็ข้างบนก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด นั่นเองครับต่อด้วย บี วาย ดี ชุดนี้ยังคงเป็นการพักตัวซึ่งผมมองว่ามีความน่าสนใจนะถ้าเกิดมันเอาลงมันก็คงจะลงไปแล้วนะครับ Stop Loss วางไว้ที่ สิบจุดหก ก็ได้นะครับแนวต้านก็ สิบสองจุดแปด หุ้น เอสโซ มีหลายคนทักมาแล้วก็มีหลายคนติดตามมาเรื่อยๆนะเพราะว่า เอสโซ เนี่ยเอาจริงนะใครที่เล่น เอสโซ มานานมากๆแล้วเนี่ยจะรู้เป็นอย่างดีเลยครับว่า safe zone ใช่ไหมเออตัว เอสโซ เนี่ยจะมี safe zone ของตัวเองประมาณสิบบาทนี่แหละเอาเอาจริงกลมๆผมย้อนกราฟดูให้นะ เนี่ย โซน safe zone ของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้แหละสิบบาทไม่ไปไหนเออจะจะไปขึ้นไปก็ขึ้นไปไม่ไกลนะครับแล้วก็จะวิ่งกลับมาทิ้งอยู่ในโซนนี้แต่วันนี้ตัว เอสโซ เนี่ยกลับไปที่ สิบสี่จุดห้า ซึ่งเป็นแนวต้านนะครับ ถ้าเกิดใครตามมานะฮะวาง stop loss ที่ สิบสามจุดสี่ ก็ได้นะครับโดยที่แนวต้านก็ลุ้นไปต่อครับแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ด สิบห้าจุดแปด มีหุ้นฝาแฝดสองตัวเอามาฝากนะครับก็คือหุ้น Forth แล้วก็ F-Smart ความน่าสนใจของ Forth คือ All Time High อ่ะดูนะตอนนี้ซัดไปห้าสิบแปดแล้วแล้วก็ Forth เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผมได้ทำการเจาะตื้นหุ้นไว้ทั้งหมดสองคลิปอยากให้ย้อนกลับไปดูกันนะครับในรายการเจาะตื้นหุ้นเนี่ยถ้าเกิดใครได้คำนวณตัวเลขตามนะจะเห็นตัวเลขเป้าหมายที่ผมทำไว้ในคลิปเลยนานมากและน่าจะราคาตอนนั้นน่าจะยี่สิบบาทกว่าๆสามสิบบาทน่าจะอยู่ประมาณนี้นะแต่ผม ประเมินราคาเป้าหมายตอนนั้นเอาไว้เออราคาหนึ่ง อ่าถ้าเกิดใครดูคลิปน่าจะเดาออกนะครับมันไม่ได้คำนวณยากนะครับทีนี้ตัวนี้มันใกล้จะถึงราคาเป้าหมายแล้วซึ่งเอาจริงค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่มาถึงได้ค่อนข้างเร็วขนาดนี้นะครับ ยังคงขึ้นไปต่อไหมยังคงขึ้นต่อนะครับแนวต้านก็มองไว้ที่หกสิบบาทแต่ว่าความน่าสนใจมันตกมาอยู่ที่ตัวคู่หูของเขาครับก็คือตัว F Smart เนี่ยมันจะวิ่งไปตาม Force อยู่สม่ำเสมอเลยแต่ว่าในชุดนี้เนี่ยความน่าสนใจคือตัว Upside ครับคือถ้ามอง Force อะ downside มันเยอะเนี่ย <laughs> มันมันมองเห็นแต่ downside เห็นไหมแต่ตัว F Smart เนี่ยเรามองเห็น Upside ซึ่งเอาจริงนะขึ้นไป test ในตำแหน่งเดิมเลยนะเพราะมันก็ story เดียวกันนั่นแหละก็คือ story เต่าบินเอาเต่าบินเข้าตลาดอะไรประมาณนี้นะครับ F Smart ถือเต่าบินเหมือนกันไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ทีนี้ตัวเนี้ย upside เนี่ยโอ้โหผมเห็นแบบ มันกว้างมากครับในแนวต้านอยู่ที่ยี่สิบแปดบาทราคาปัจจุบันอยู่ที่ยี่สิบสองบาทเพราะฉะนั้นราคาถูกกว่า upside มากกว่าเออถ้าถามสองตัวนี้มีอะไรมีความน่าสนใจมากกว่า ส่วนตัวมองว่า F Smart มีความน่าสนใจมากกว่านะครับอ่ะต่อนะตัว จี แคป นี่สวยมากฮะโอ้โหแบบเตรียมจอแนวต้านเลยอ่ะนะก็ตามดูด้วยกันนะฮะยืน หนึ่งจุดสี่ ได้เมื่อไหร่ก็ระเบิดแน่นอนครับตัว เอช แอล นี่ก็จอแนวต้านนะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณสามสิบบาทหุ้น K เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเลย อ่า จี แคป เอช แอล เค นะฮะจอแนวต้านแนวต้านตัว K นี่จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก เค ดับเบิลยู ไอ ตัวนี้เป็นจ่อเหมือนกันแต่ว่าหลุดจากนี้ไปก็เป็น all time high แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมองไว้ที่ห้าบาทไว้ก่อนเป็นช่วงเปลี่ยน space นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือตัว Next Next เนี่ยมองว่าคงยังไม่วิ่งเร็วๆนี้นะเพราะว่ามันมีแท่ง reject ตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามครับเรามีโอกาสที่จะได้เก็บในราคาที่มันถูกลงตรงนี้เรายังไม่เล่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า reject มาเนี่ยอาจจะเจอสิบเจ็ดบาทก็ได้ เพราะฉะนั้นสามารถเฝ้ารอดูได้ก่อนแต่ยังไงก็ตามชุดกลับตัวใน secondary trend มันมาแล้วก็น่าจะขึ้นต่อแหละแนวต้านก็จะอยู่ที่สิบเก้าบาทนะครับจบลงไปแล้วนะฮะใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ถามคำถามนี้ไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปแล้วก็แน่นอนครับสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายครับสำหรับการรับนักเรียนคอร์ส Day Trade เน้นเทรดไม่เน้นถือนะครับในคอร์สนี้มีความพิเศษมากๆมากกว่าคอร์สทุกคอร์สที่เราสอนมานะครับเพราะว่าอาจจะเป็นการจับมือกันเลยนะฮะระหว่างผมแล้วก็อาจารย์ออฟโดยที่เราจะดูหน้าเทรดไป พร้อมกันและก็ยังมีทีมงาน Money Hero ที่คอย maintenance นะครับแล้วก็คอยดูคำถามคำตอบของเพื่อนๆที่เป็นผู้เรียนในคอร์สนี้ก็คือในคอร์สจะมี commentator เนี่ยไม่ต่ำกว่าสองคนในการสอนแต่ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้น ความน่าสนใจนี้จะน่าสนใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพลาดรุ่นนี้ไปก็รุ่นหน้าก็น่าจะเจอกันปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ สมัครมาได้ที่ ไลน์ at money hero หรือทักมาก็ได้ครับ ทักคำว่า day trade ก็ได้ เดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดให้ดูนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคำถามในช่วงท้ายคลิปกันบ้างนะครับ กลายเป็นรายการที่ต้องดูประจำทุกวันซะงั้น ขอบคุณอาจารย์พืชมากครับ คัดหุ้นแบบนี้แหละดีช่องนี้จะได้หลากหลาย โอเค ขอบคุณอาจารย์พืชมากๆ เก็บ ที ซี ตอน ห้า บาทไว้ราคาไม่แพง ป่นผลดีนะฮะ น่าจะอร่อยนะครับ ป่นผลมันเป็นหน้าตายังไงวะ อ๋อ ปันผลนั่นเองนะฮะ พอดูเจาะตื้นหุ้นเลยซื้อเพิ่มที่ หกจุดสี่ ตอนนี้รักมาก ยินดีมากๆครับผม ขอบคุณอาจารย์พืชกับการอัปเดตเซตหุ้น homework <laughs> เขาดูออกเลยนะ <laughs> เพราะว่าเราเขียนแบบตัวเล็กๆนะอยู่ตรงนี้เออเราเราก็จะเขียนไว้ทุกวันนะแบบ homework วันไหนวันไหนเราก็จะกลับมาดูทุกๆสัปดาห์เราก็กลับมาดูนะครับ แผนเทรดหุ้นหลายๆทรงและสาระประโยชน์ช่วงท้ายคลิปครับสวัสดีครับอาจารย์ ซี จี เอส จะต้องรอข่าวดีคริปโตอย่างเดียวเลยเหรอครับถึงจะมีแนวโน้มเปลี่ยนเป็นขาขึ้นและราคานี้เป็นราคาของเจ้าไหมครับขอบคุณครับเป็นราคาของเจ้าไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะเพราะว่าไม่รู้เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาของเจ้าเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าอยากให้เป็นสองมุมมองแล้วกันนะครับก็คือตัว ซี จี เอส เนี่ยก็จะต้องมองในเรื่องของตลาดคริปโตเนาะรอให้ตลาดคริปโตกลับมาดีแล้วก็ราคาก็จะกลับมาแต่ว่ามันมีอีกมุมมองหนึ่งนะครับก็คือราคาที่มันลงมาต่ำมากๆนึกออกไหมฮะอะไรก็ตามที่มันลงมาต่ำมากๆเนี่ยมันจะสามารถเกิดการเก็งกำไรได้เสมอ อ่าเพราะฉะนั้นอ่ามันจะสามารถรอได้หมดสองข่าวครับก็คือแบบคริปโตดีแต่ผมมองว่าคริปโตเนี่ยน่าจะยังไม่ดีนะเพราะตอนนี้ยังไงก็มีแบบโดนถล่มตลอดถล่มมาตั้งแต่ดอกแรกตั้งแต่สงครามยูเครนรัสเซียตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะเออแล้วก็มาช่วงพฤษภาก็มาเจอแบบลูน่าใช่ไหมเออตัว ยู เอส ดี ที่มันหลุด peg ออกไปนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยแบบซีรีส์การลงของ Ethereum การลงของ Bitcoin แล้วก็โห ซัดกันมาเรื่อยๆต้องบอกว่าตลาดคริปโตนี้ไม่ได้พักกันเลยทีเดียวเป็นขาลงแบบลงหนักๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาแบบตาม story ที่เป็นคริปโตใครจะมาขุดเหรียญใครจะมาทำแบบแพลตฟอร์มต่างๆที่อยู่ในตลาดคริปโตตอนนี้ก็เละทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ รอดูนะครับว่าแบบช่วงที่ราคามันลงมาต่ำมากๆเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดการเก็งกำไรได้ก็คือมันจะเกิด volume ขึ้นแบบแปลกๆอ่าถ้าเกิด volume ขึ้นแปลกๆเริ่มมี big lot แบบไม่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยก็จะมีความน่าสนใจแต่ว่าตรงเนี้ยต้องต้องเรียนจริงๆนะครับว่ามันมันยังคงเป็นขาลงอยู่นะเนี่ยฮะ ตามกราฟก็เห็นชัดเจนนะมันก็ยังคงเป็นขาลงอยู่เรื่อยๆเลยฮะแต่ว่าอืมนี่เนาะโซนก่อนหน้านี้ไปต่ำที่สุดที่หกสิบสามตังค์อาจจะมีการเก็บของในช่วงหกสิบสามตังค์ก็ได้อันนี้ไม่รู้นะครับก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับ เอส ซี บี ขอแนวโน้มครับช่วงนี้ข่าวชุกชุมเหลือเกินนี่ไงเนี่ยตัวแม่เลยเห็นไหมตัว เอส ซี บี มีข่าวกับ Bitkub เออ Bitkub โดนกลตอีกใช่ไหมเยอะแยะมากมายอ่ะ เอส ซี บี ขอแนวโน้มครับช่วงนี้ข่าวชุกเหลือเกินตัวแม่ไม่ได้ซื้อแต่ว่าเล่น ดี ดับเบิลยู ไปนะครับตัว สิบสาม ซี สองสามศูนย์หนึ่ง แทนทุนสามสิบเก้าตังค์เมื่อวานปิดไปกำไร สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ขายครับอยากทราบแนวโน้มตัวแม่โอเค จริงๆอ่ะถ้ากำไรอ่ะปิดได้เลยนะจริงๆครับเพราะว่ามันไม่คุ้มที่จะมาโดนในเรื่องของ time decay ครับอ่ะดูนะ เอส ซี บี เนี่ยสมมุตินะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างคร่าวๆแนวโน้มอ่ะมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วสำหรับตัว เอส ซี บี นะแต่สมมติว่าคุณไปเจอโซนนี้ล่ะเนี่ยเจอโซนนี้อันนี้สมมติเฉยๆนะราคาซื้อเราอาจจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเนาะอ่ะทีนี้เรามาเจอวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดวันที่หนึ่งเดือนแปด สองเดือนแปด สามเดือนแปด สี่เดือนแปดก่อนที่จะวิ่งไปขาขึ้นตรงเนี้ยกำไรแน่ๆแต่ว่าคุณทนกับ time decay ชุดนี้ได้ไหมสองอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยไม่รู้ว่าจะโดนไปกี่ช่องสองอาทิตย์ผมตีแบบต่ำๆแล้วกันประมาณ สามถึงสี่ ช่องอ่า สามถึงสี่ ช่องแค่นี้ก็หนาวแล้วนะครับมันอาจจะมีผลต่อกำไรของเราได้มากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็น ดี ดับเบิลยู อ่ะจริงๆไม่อยากแนะนำให้รอถ้าเกิดกำไรก็เพ่นได้เลยนะและอย่างหนึ่งตัวราคาประมาณนี้นะ <laughs> Time decay เนี่ยน่าจะสนุกเลยนะครับช่องหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะฮะ Biotech แนวโน้มเป็นยังไงบ้างเสียทรงหรือยังวาง stop loss ไว้ หนึ่งจุดศูนย์แปด ทุน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ อ่ะมีแผนอยู่แล้วไม่น่าจะยากนะครับดูนะ Biotech อ่าวาง stop loss ไว้ที่เท่าไหร่ หนึ่งจุดศูนย์แปด ไม่น่าจะใช้ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะเอาเอาจริงๆนะ ทุนเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ถ้าเป็นรอบเล่นรอบหลังเนี่ยสมมุติว่าเข้ามาเล่นในรอบนี้นะซื้อ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ถือว่าผิดนะฮะเพราะว่ามันเป็นการซื้อในจังหวะของการย่อตัวแล้วก็หลุดโลอ่ะตรงนี้ไม่มีตำแหน่งในการซื้อแต่ถ้าเกิดซื้อในตำแหน่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือซื้อชุดที่มันเป็นขาขึ้นชุดนี้ยังใช้ได้อยู่แต่มันหลุด stop loss ที่ทุนเราพอดีเลยฮะ stop loss มันหลุดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นั้นมันคือจุดขายนะครับอ่าตรงนี้เป็นขาลงแล้วเออก็ต้องระวังแล้วก็ต้องวางแผนกันไปเนาะเอ่อ บี โอ แอล ทุน สิบสาม บาทจะไปถึงไหม บี โอ แอล เอ่อไม่น่ายากนะครับ สิบสาม บาทแต่ว่าไปติดได้ยังไงไปติดรอบนี้ใช่ไหมอ่าผมคิดว่าเป็นไปได้ครับที่จะไปแตะ สิบสาม บาทอีกครั้งหนึ่ง บี จี ที เห็นมีไม้ใหญ่เข้ามา แต่ทำไมไหลยาวเลยครับ แล้วไหลลงอีกไหม มันอาจจะเป็นการเทออกก็ได้นะ <laughs> นะ บี จี ที ไหนไม้ใหญ่ไหนฮะ ไม้นี้หรอ หรือไม้ไหน หรือไม้นี้ ตรงนี้อะฮะ ทุกไม้เป็นแท่งแดงหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าตรงนี้ก็ยี่สิบห้าล้านหุ้น แต่มันอาจจะไม่ใช่มือเดียวก็ได้นะ ตรงนี้เป็นแท่งแดงกดนะครับ ตรงนี้สามสิบหกล้านหุ้น แดงเถือกซะขนาดนี้แปลว่าหนีตายนะครับ อ่า นี่นี่คือการหนีตาย แล้วก็ชุดนี้แปดสิบสามล้านหุ้นแน่นอน อันนี้ก็หนีตายอีก เออ แต่มันมาถึงแนวรับแล้วล่ะ สองบาท อาจจะมีการเด้งได้โซนนี้ อืม เพราะฉะนั้นไม้ใหญ่ไม่เกี่ยวว่ามันจะต้องขึ้นเนาะ เอ่อ ปกติอาจารย์คัดหุ้นจาก Time Frame Day เป็นอันดับแรกใช่ไหม ใช่ครับ มาโคจั่วไว้ สามวันก่อน ห้าสิบแปด ตังค์ พอได้แล้วไม่ไปไหนเลยค่ะ <laughs> ขอแนวโน้มแนวโน้มกับตัวขาขึ้น แต่ว่ามาโคมันเป็นหุ้นยึกยักยึกยักมันวิ่งช้านะครับ เอ็ม ที ซี แนวรับ สี่สิบสอง ต้าน สี่สิบสี่ ใช้ได้ไหม รับ สี่สิบสอง อืม โอเคฮะ ต้าน สี่สิบสี่ เล่นสั้นๆ โซนนี้เนาะ ได้ แต่ว่า น่าจะลงมากกว่าขึ้นนะครับ ขอหุ้นต้นเทรดแบบถึงสามค่อยขึ้นครับ อะไรวะแบบถึงสามค่อยขึ้นครับ ถือนานกว่านี้ทำใจยาก แปลว่าอะไรอ่ะ นี่ผมไม่เข้าใจนะ อันนี้ผมเข้าใจได้นะว่าพิมพ์ผิดขอหุ้นต้นเทรนจริงๆก็มีทุกวันอยู่แล้วครับ แบบถึงสามค่อยขึ้นนี่อันนี้ไม่รู้เลยแบบถึงสามบาทค่อยขึ้นเหรอ หรือว่า อ๋อ หรือว่าเขาพิมพ์ผิดอีกเป็นถือเหรอ แบบถือสามวันค่อยขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าถามว่าถือสามวันค่อยขึ้น เลยได้ไหมแบบคุณคัดหุ้นไหมผม แล้วผมถือสามวัน ผมได้กำไรเลยได้ไหม เพราะผมถือนานกว่านี้ผมทนไม่ได้อ่าผมก็อยากจะบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่ามันจะขึ้นวันไหนฮะเอาจริงครับ พูดด้วยความสัตย์จริงแล้วมันมันมันไม่มีใครรู้หรอกนะเออ ถ้ารู้นี่ขายบ้านขายรถอ่าไปซื้อหุ้นนั้น แล้วก็ถือสามวันแล้วก็กำไรทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็รวยแต่หานะฮะเพราะฉะนั้น โอเคนะผมไม่รู้ว่าเขาพิมพ์มาว่าอะไรนะหรือว่าพิมพ์มาใหม่ก็ได้ ผมจะได้ get เนาะว่าหมายหมายถึงอะไร ถือสามแบบถือสามค่อยอะไรเนี่ยนะไม่ไม่รู้นะฮะขอวิธี save ชื่อหุ้นหน่อยครับ ที่จะแบ่งเป็นโฟลเดอร์แต่ละวัน อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าทำเป็น favorite ขึ้นมาครับ เนี่ยฮะ เนี่ยเป็น favorite ก็คือใช้ key หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ครับ แค่นี้เลยครับ ไม่ไม่มีอะไร แล้วทีนี้เวลาเราจะคีย์ชื่อหุ้นอะไร สมมติว่าหุ้น เอ็กซ์ โอ นะสมมตินะ ผมก็พิมพ์ เอ็กซ์ โอ ลงไปผม enter มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ถ้าจะเอาออกก็ต้องเข้าไปแล้วก็กด ดึงออกเนี่ยโอเค เค ดับเบิลยู เอ็ม จะมีแนวโน้มไปต่อไหมครับ ทุน สองจุดแปดแปด เค ดับเบิลยู เอ็ม น่าจะเป็นการบ้านสักวันหนึ่งวะเออ เค ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะ ทรงเนี้ยกลับตัว แต่ว่าชุดนี้ต้องรอการนับนะครับ ฐานเขาอยู่ที่ สองจุดห้าสอง ไม่หลุดก็ยังคงลุ้นได้นะ นะทุน สองจุดแปดแปด สองจุดแปดแปด ไม่ไม่ไม่ได้แย่มากนะครับ ยังคงถือลุ้นได้ฮะ อาจารย์ยูบิสทุน ห้าจุดหนึ่ง มีโอกาสขึ้นไหม ห้าจุดหนึ่ง ไกลไกลโอ้โห ดอยตรงนี้เลยนะฮะ เนี่ย เนี่ย คือดอยตรงนี้อ่าน่าจะลงมากกว่าขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าหลุด สี่จุดสอง นี่ผมคิดว่ากลายเป็นขาลงยาวเลยนะครับขอแนะนำ ซี ออย ถือต่อยังได้ไหม ไม่รู้ว่าทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ซี ออย มันสวยนะครับ ชุดนี้กลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว แล้วก็พักตัวเตรียมที่จะขึ้นต่อ อันนี้ต้องเรียกว่าไง ระยะสั้นระยะกลางนี่เป็นขาขึ้นหมดแล้ว ก็ น่าสนใจอยู่นะฮะ แต่ว่าไม่รู้ทุนว่าทุนเท่าไหร่เนาะ ขอดูสบายทีครับ stop loss สิบเจ็ดจุดเก้า target ยี่สิบหก ยี่สิบหก เลยเหรอ น่าจะยากนะฮะ ตัวสบายเนี่ยต้องบอกว่างบไตรมาสสองออกมาค่อนข้างสวย แล้วก็ไตรมาสสามก็น่าจะสวยนะ เออ ผมเดาจากหุ้นที่เขาถือนะฮะ แต่ว่าอยากจะให้ไปดูงบจริงๆ เพราะตัวสบายผมก็ทำรายการเจาะตื้นหุ้นไว้นะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือไม่ไม่รู้จริงๆ ว่าเขาจะไปหา รายได้และก็กำไรของเขามาจากไหน แต่ตอนนี้เก็ตแล้วว่าเขาทำยังไง แต่ว่า ตัวนั้นน่ะมันเป็นเชิงแบบตัวเลขเฉยๆนะครับ มันไม่ใช่กิจการจริงๆ อืม เพราะฉะนั้นตัวเลขที่โผล่ขึ้นมา ถ้าเกิดใครไปดูงบจริงๆเนาะก็จะทราบนะครับว่าตัวเลขมันโผล่มาจากไหน เออ เป็นระดับร้อยล้านเลย ก็มันไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นจำนวนเงินจริงๆอ่ะ นึกออกไหม มันเป็นจากการเติบโตจากหุ้นที่เขาถืออยู่ เพราะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่ายี่สิบหก ผมคิดว่ายาก เออ จนกว่า เขาจะไปแบบว่าที่มันเป็นกิจการที่มันจับต้องได้มากกว่านี้นะครับ เอส พี ขออะไรนี่แนวคัด เก้าจุดห้า ได้ไหม เอส เอส พี เก้าจุดห้า จริงๆต้องคัดไปแล้วนะครับ เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดหก ต้องคัดแล้วนะฮะ ที เจ และ เอ เจ เอ ครับ หมายถึงอะไรไม่รู้นะครับ แต่ ที ซี เนี่ยก็น่าจะอยู่ในคลิป <laughs> ในคลิปที่ถามมานี่แหละนะครับ อ่ะ เอ เจ เอ เอ เจ กลับตัวนะครับ แต่ว่าเป็นหุ้นต่ำบาทก็ต้องระวังแล้วกันเนาะ ยู บี อี เสียทรงไหม มันเพิ่งกลับตัวเป็นขาขึ้นจะเสียทรงเหรอ อ่า ตัวนี้ยังนะครับ แต่ว่าชุดนี้เนื่องจากมันขึ้นมาขาเดียวก็รอดูการเทคพักตัวก่อนนะครับ อ่า ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ไม่เสียทรงครับ เอเชียนจะไปถึง ยี่สิบไหมครับ รอบนี้น่าจะถึงแล้วปะน่าจะ อ๋อ ยังเว้ย เออ ผมคิดว่าน่าจะถึงนะ เออ ยี่สิบ แล้วก็แนวต้านเขาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า เป็นไปได้นะครับ โอเค จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้อย่าลืม แอดกันเป็นเพื่อนไว้ที่ ไลน์ แอด Money Hero นะครับ พิมพ์ แอด แล้วก็ Money Hero ไม่ต้องเว้นวรรคนะ ไม่ต้องแบบ Money แล้วก็วรรค Hero นะ เออ ต่อกันได้เลยนะครับ ถ้าเว้นวรรคจะหาไม่เจอ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย